สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Honda นะฮะ Rebel 500 นะครับผมปี 18.19 นะครับคันนี้นะ คันนี้บอกเลยนะครับว่าสภาพนี่สวยมากๆนะครับ เพราะว่าเลขไมล์น้อยด้วยนะฮะ แถมมีของแต่งมาให้อีกนะครับ ดูทรงนะครับสวยมาก ดูทรงกันก่อนนะภายนอกนี่ เดี๋ยวมาดูของแต่งกันนะครับผม ของแต่งนะครับคร่าวๆนะฮะก็จะมีท่อนะฮะของแบรนด์นี้เลยนะครับ ท่อนี่เสียงแบบก็ลั่นๆนะฮะ ทุ้มๆนุ่มๆนะฮะ แล้วก็เบาะแต่งนะครับ เบาะนี้นั่งสบายมากผมบอกเลยนะ แล้วก็ เป็นฝาข้างชิ้นนี้นะครับ ที่มี3รูนี้นะ แล้วก็มี บังโคลนนะครับ บังโคลนหน้านะฮะ ยางหน้าหลังดอกเต็มนะครับผม รถเดี๋ยวมาดูเลขไมล์นะครับว่าเลขไมล์น้อยแค่ไหนนะฮะ ด้านหน้าก็มีพวกแฮนด์ตุ๊กตานะฮะ แล้วก็ มือเบรกมือคลัตช์นะครับ ที่ปิดฝาปั๊มเบรกข้างบนไฟเลี้ยวนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ดูเครื่องยนต์นะครับ สวยใสสะอาดมาก แต่งมาพอมีทรงนะฮะ ชุดสีสวยไร้ริ้วรอยนะครับผม สภาพนี้ เหมือนป้ายแดงครับคันนี้ ดูเลขไมล์นะฮะ คันนี้เลขไมล์วิ่งมาเพียงนะครับ 3,743 กิโลเมตรแท้ๆนะฮะ การันตีให้ว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับผม คันนี้เครื่องยนต์ดีมากนะครับ ผ่านการตรวจเช็ค service ของที่ร้านเราเรียบร้อยนะฮะ ถือว่าสมบูรณ์มากเลยคันนี้ อันนี้เป็นที่ครอบโซ่นะฮะ เป็นของแต่งนะครับผม สวยๆเลย โดยรวมสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักทั้งเบาหรือหนักเลยนะครับ สภาพเหมือนป้ายแดง คันนี้นะครับ เปิดขายราคาเงินสดนะครับ จัดไปที่ 139,000 บาทนะครับผม มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะฮะ คันนี้สามารถดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ใครสนใจนะครับคันนี้ก็ติดต่อ add ไลน์เบอร์โทรด้านบนนะครับ มาได้เลยครับ